ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีพิจิก ดาวไปไปตีโกนร่วมธาตุน้ำ นะฮะถึงสี่ดวงด้วยกัน แล้วก็ดาวดวงสำคัญคือดาวอาทิตย์ที่จะย้ายไปตีโกนวันนี้ ย้ายไปตีโกนวันนี้ ย้ายไปอยู่กับดาวพฤหัส ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกก่อนหน้านี้พิจิกแบกภาระในเรื่องของงานนะครับจนหลังแอ่นนะฮะภาระเยอะมากในเรื่องของงานสำหรับชาวพิจิกแต่ว่าภาระของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จะถูกคลี่คลาย จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ถามจากอะไรเหรออ่ะก็จากดวงดาวที่อ่านนั่นแหละนะครับจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจะรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้น อย่างน้อยที่สุดคือ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนในเรื่องของงานเป็นอย่างดีเพราะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวผู้ใหญ่นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ดวงที่มองเห็นชัดเจนที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนั่นคือเรื่องการงาน การงานจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นประการที่หนึ่ง ประการที่สองคือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี อะไรที่มันติดอะไรที่มันขัดดูเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะคอยชี้แนะช่องทางหรือช่วยแก้ไขให้ในทางที่ดีขึ้น แต่ดาวเจ้าตัวของตัวเองคือดาวอังคารไปเป็นมรณะนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะต้องเดินทางไปไหนอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ต้องพยายามเดินทางอย่างรอบคอบมีสติ อย่าไปเล่นกีฬาหรือทำอะไรที่มันผาดโผนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าว่ากันถึงเรื่องการเงินแล้วถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมุนเงินคล่องขึ้นมีเงินทันใช้ ปัญหาเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเรื่องใหญ่ครับแม้จะมีรายจ่ายเยอะของพิจิกนะแต่ก็ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองนั้น นะครับ จะจัดสรรปันส่วนในเรื่องการเงินได้ดีขึ้นหรืออาจจะได้เงินฟุกๆได้เงินพิเศษจากอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกผมมีเรื่องเตือนอย่างหนึ่งนะถ้าไปเจอใครในช่วงนี้จากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือเจอแบบบังเอิญนะฮะ จากโซเชียลหรือมาทักมาหลังไมค์ส้นตีนหาเหวอะไรก็แล้วแต่เถอะ ขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้รอบคอบนะครับระวังจะไปเจอคนที่ไม่ดีนะ หรือคนที่เข้ามาแล้วทำให้เราเองหนักใจเข้ามาแล้วไม่รู้ว่ามายังไงเข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่ามันน่าระแวงน่าระวังมากกว่าที่จะไปเป็นมิตรด้วย ระวังรักจากโซเชียลนิดนึงนะครับชาวพิจิกนะ ดูให้ดีแล้วกันผมก็เตือนกันไว้ตรงๆ กลัวว่าเดี๋ยวไปเผลอไผลไปคุยแล้ว อาจทำให้เสียเรื่องเสียราวนะถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นผู้หญิงทำให้เสียทรัพย์ มาเจอกันมาทักกันเสร็จแล้วมายืมสตุ้งสตางค์มาขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิง ก็ไปเจอคนที่เข้ามาแบบ หวังจะฟันเต็มที่เลยอย่างเงี้ย นะมาจากโซเชียลดูให้ดีระวังเลยนะครับตอนนี้พยายาม safety ตัวเองนิดนึงนะชาวพิจิกนะครับเพราะเดี๋ยวดาวจะเดินไปเป็นประต้องดูให้ดีหมายถึงคนที่มาทักทายกันใหม่ๆนะ เออนะครับนะครับนะครับ ฉะนั้นจากชาวลัคนาราศีพิจิกที่ซินแสหมิงได้อธิบายให้ฟังตรงนี้ ก็ดูตามดาวแล้วผมก็มั่นใจเหลือเกินว่าการงงการงานคุณจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะ เออจริงๆสำคัญมากก่อนหน้านี้ชาวพิจิกเนี่ยแทบจะเอาตีนไก่หน้าผากในเรื่องงาน จุกจิกวุ่นวาย ไม่ได้มีความรู้สึกมีความสุขเท่าไหร่หรอก นะฮะถึงแม้ว่างานมันขยับดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าดาวเจ้าเรือนการงานก็ไปอยู่กับดาวที่มัน อาทิตย์ไปอยู่กับเสาอ่ะเป็นคู่ธาตุไฟอ่ะแม่งงานโหมโหมมาเต็มที่เลยแทบจะไม่มีเวลาได้พักอ่ะชาวชาวพิจิกอ่ะนะ